ท่านหัวหน้าพรรคคะวันนี้ทิศทางของพรรคจะเป็นยังไงบ้าง
ก็รอฟังกรรมการบริหาร เอันนี้นะผมเรียนครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยตัดสินใจอะไรไม่ได้นะครับนี่คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าข้อบังคับพรรคเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมก็พูดชัดเจนแล้วแล้วถึงได้วันนี้ถึงได้เรียกประชุม นะเพื่อที่จะได้รับฟัง ทุกๆคนแล้วก็คงจะมีที่สรุปข้อสรุปในที่ประชุมนะผมก็คงพูดได้แค่นี้ ผมจะไม่ใช้ อะไรสิทธิที่มันไม่ถูกต้องตามข้อบังคับพรรค นะเพราะว่าผมก็บอกแล้วว่าที่ผ่านมามันเคยมีในกรณีที่บางท่านเนี่ย นะใช้ความเป็นหัวหน้าพรรคและประกาศไปพอพรรคเสียหายก็ไม่มีใครรับผิดชอบเลยนะครับผมจะไม่ทำอย่างนั้นครับ
มีการเสนอ
ชัดเจนนะ
ให้โควต้ามาเพิ่มจริงไหม
ยังไม่มีเลยครับไม่มีการพูดคุยผมไม่เคยพูดคุยครับและก็ไม่เคยรู้ด้วยว่าพรรคไหนเขาตัดสินใจยังไงประชาธิปัตย์มีอิสระครับนะครับเชื่อขอเชื่อมั่นเลยผมมีอิสระนะแล้วก็ให้กรรมการบริหารเป็นผู้พิจารณาครับผมขอบคุณมากนะครับ